อปีใหม่ละกะบอะไรไปลินกะเลยมิตรฟัวไปอันพวกมียาม่ยิ่งฟิลาอีตนน่ะกันนะเอาตะลูกอยู่เฮือนแต่ยตอนเอากันเมื่อเมื่อนี่อุ้ยสอนไปลี่ลี่ไปบ่เดอ้อกมิตรห้ามิตรนาห้าบ่ฟอมันเอาห้าแล้วลูกแหนกลนแฮนน้มแล้วมันบ่าหายไปมันว่าห้าขี้หายมันว่าห้านี่ บางงามมันไปเลยมันก็ว่าอําอายเมียนั่นเห็ดนมยานจะเสะจะเสื่อยู่แม่็ดอะไรไปนานั่นผู้ชายนี่ก็สิเป็นเม็ดบ้าโลกนี่เนี่ยเนาะบัดมันทำยานเฮาเพอว่าเอาอะไรอย่านั่นเห็นเกตุวะผู้ชายนั่นเนาะมาเฮานมยานก็บอกเฮาห้าวนมยานบ่ว่ามาทำยานเฮาเพอว่าเอาเฮยมันเนาะเห็นเกตุวนี่ยกะเราบ่มากจะ อ๋พอพอยังยงี้ยวอะไรเขาบวกเงายวไม่หโอเคโอเคฝากให้คิดเนึ่ฝากให้คิด